สวัสดีครับ ตุ้มแพรวพาเพลินครับ สวัสดีตอนเช้าๆ เนาะครับ มื้อนี้ผมว่าจะพาทุกๆ ท่านมาหาตกปลาหน้าดินเนาะครับ อยู่แม่น้ำสงครามบ้านเฮานี่แหละ ไม้เก่าไม้เดิมครับ มื้อนี้ผมลงเบ็ดสี่คันเนาะ เหยื่อกะสูตรเก่าครับ มื้อนี้ก็มากับน้องแพรวกับจูดี้เนาะครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs> อากาศเย็นๆ ครับ จูดี้นอนขดหนาว <laughs> ไปใส่ก็ไปนำ <laughs> ลูกสาวหล่า เดี๋ยวเรามาลุ้นนำกันเนาะครับ ช่วงเช้าๆ ว่าเราจะหมานคือบ่หมาน หลายๆ ท่านถามว่าเสาที่อยู่ตรงหน้าเนี่ย มันเป็นเสาอีหยังเนาะครับ ก็คือเสาเขตแดนเนาะครับ เพราะฝั่งขวามือนี่จะเป็นเขตอนุรักษ์ของหมู่บ้านเนาะ เฮาก็สิได้แต่ฝั่งซ้ายมือมานี่แหละครับ หาอยู่หากินได้ก็ฝั่งซ้ายมือนี่แหละ หลังจากหม่องซิดเบ็ดไปนี่ก็จะเป็นสะดุ้งของชาวบ้านเนาะครับ เฮาก็บ่มีหม่องซิด มีหม่องเดียวนี่แหละครับ ที่พอจะซิดได้เนาะ พื้นที่แคบๆ ครับ ตอก็หลาย ไปกวนเขาให้เขานอน <laughs> เขาอยากนอน จูดี้อยากนอนเหรอลูก
มันได้เซาเปียกอยู่นะ
แม่เพิ่นอาบน้ำให้มื้อเช้านี้ครับ
ก่อน ก่อน
ไปเกลี่ยขี้ตม
นอนอย่างเดียว <laughs> ลมเย็น มาฮอดก็นอนเลย โอ้
ถึงโทษเถอะวะ
<laughs> ขึ้นโชว์ขึ้นโชว์ ปลายังพี่
กล่อง
<laughs> โอ
ไปยัง้ เห็นมาว่าไปยัง
บ่เห็นแล้ว <laughs> อยู่ตั้งไกล พี่พี่พี่เอาแล้วเอาแล้วพี่พี่พี่ อู้หู อู้
อยู่ครับ
อยู่อยู่จ้าอยู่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 
อยู่ใช่ปะ
ปลายเบ็ดไหม
พันกันมาน้องเพียว
มาแล้ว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  พันกะสร้างมาแต่มา ปลายังอ่ะ
มันจะพันกันแล้วพันนี่ แป้งครับ
โอ้ไปแป้งไง
เราจะคือฝืด
<laughs> ตัวแรกของเขาจ้ามัน
ประมาณครับตัวแรก
ไปแป้งไง พี่ตุ่มอาจจะบอกบ่ชัดนะจ๊ะ <laughs> บ่สำบายแน่นิดหน่อย เจ็บคอ มันจ้า แต่เช้าเลย
ครับ
โอ้เต็มมือเลย <laughs> อู้อู้ อู้อู้
โอ้ย
ปลายังน้อ
เป็นอีแป้งนี่แหละ
ไปแป้งเขาดีเว้ย ปลายังก็เอาละจ้า สำหรับช่วงเช้าๆนี่ โอ้แลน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 ดีเว้ย อีแป้งอีหลี เนี่ยเอาหอดขึ้น โอ
ที่สองเฮาครับ
้ ใส่สวยเลยจ้า แปลง
ปลากำลังเขาครับตอดทุกขั้นอยู่เนาะ
เป็นตาทอดแซ่บแท้ <laughs> ทอดกินกับตำบักหุ่งเนาะพี่น้อง เป็นตาแซ่บ ชั่วโมงกว่าผ่านไปแล้วเนาะจ้า ได้ปลามาสองตัว ปลาใหญ่ยังบ่ทันได้ได้อยู่ แต่ปลาก็ยังตอดเบ็ดซุคันจ้า ท้องฟ้าก็สดใสบรรยากาศก็ดี ลมพัดวีวี หายใจได้เต็มปอด ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับ คนที่กักตัวอยู่เนาะจ้า หรือว่าอยู่ในพื้นที่เสี่ยง ขอให้ปลอดภัย ห่างหายจากโควิดเนาะจ้า สุผู้สุคนเป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ โอ้แต่ก็ยังกดอยู่จ้าบ่ทันได้ไป ยังตอดนิดๆอยู่ เอาเลย อยู่บ่ อยู่บ่
แกง
อยู่ชิงนิ่ง
แกงดาวพี่น้อง
แป้งก็เอาบ่แม่นสีแดงๆ
เพี้ยน
ตะเพียนแดง ตะเพียนหางแดงโอ้
นะครับ
ตะเพียนหางแดง บังเสาแน่เนาะจ้า มุมเฮา <laughs> มันมานจ้า ปลาน้อยก็เอาปลาใหญ่ก็เอาเอาเบิดซุปลา <laughs> พี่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 
ดูว่า
อยู่บ่ อยู่จ้าอยู่อยู่อยู่
เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้
งูแต่คันเบ็ดคือโกงแท้
ตรงนี้
อู้
ที่เป็นกับเป็น ตะเพียน
มาแล้วจ้ามาแล้วมาแล้ว มามามาขยับมาขยับมา
มันเขาบ่ได้เยอะแห้งนะครับเขาค่อยๆเล่นตกปลาแล้ว
มามามา
เป็นนวลจันทร์หน่อย
มันจะหน่อยบ่ โอ้ เริ่มมาเรื่อยๆแล้ว โอ้ยโอ้ย เสียว <laughs> ลากขึ้นแล้ว
เป็นมั่นใจได้ครับ เจ้า
ก็บ่น้อยปานใดดอกก็ใหญ่อยู่
ถึงโล
ใหญ่อยู่จ้าประมาณครึ่งโล
ถึงโลครับ
ให้พี่ให้น้องเบิ่งใกล้ๆ
กำลังนอนอยู่เมื่อกี้
โอ้หลุดเหียลงน้ำอ้าเหีย
เดี๋ยวพี่น้องได้สีดา เฮียดอกครับอยู่ฟังโคกอยู่
ไปเอาไปใส่ไป หลุดแล้วหลุดอีกหลุดแล้วหลุดอีกโอ้ย คันเหียลงน้ำเพื่อสิ ให้พี่ตุ้มมุดน้ำไปเอาเลย <laughs>
ฝั่งนี้
อู้อู้อู้ อู้อยู่บ่
อยู่
อยู่จ้าอยู่อยู่อยู่
มันบ่กดแห้งปานใด
อู้
ให้เป็นไว้แป้งกับตะเพียนล่ะ
อีหยังก็บ่รู้ล่ะมาแล้ว มาแล้วมาเร็วมาเร็ว
แป้งนี่
แป้งไงโอ้
มันบ่กดแห้งๆเนาะ
ปลาเข้าเรื่อยๆจ้า
มื้อนี้ปลาเข้าครับ
มื้อนี้มาน
ปลามาตลอดเวลาเลยเนาะ
ทุกชั่วโมงเลยจ้าอู้ตัวปึกใหญ่เลย
อ้วนปุ๊เลยครับพี่น้อง
อ้วนคือพี่ตุ้มเลยจ้า <laughs> ขี้โผใครยังร้องให้กันเลย
ตกปลาก็ให้ยืดลงเลย
<laughs> พี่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  โอ้ ปอด อู้ อยู่จ้าอยู่ อยู่คิงนิ่งปลายังน้อกดคักกดแน่ <laughs> ตกใจเบิด ปลายัง อู้ ปอดอ้วนตุบเลยจ้ะ
อ้วนตุบเลยพี่น้อง
อู้
ตกเงี้ยเลยครับ
ซ้ำจูดีเลย <laughs> ปอด มันมานจ้ะกับช่วงเที่ยง
มาเรื่อยๆเนาะครับ
มาเรื่อย
ปลามื้อนี้เขาดีมากเลย
ๆจ้ะ
ก็ มื้อนี้เป็นมื้อของปลาอีแปง
<laughs> ปลายังก็เอาเบิด
มื้อนี้ปลาเข้าดีอยู่เนาะครับพี่น้อง ช่วง ฤดู เขาตั้งกอเนาะครับ ปลา ได้เวลาเขากินดีแล้ว ช่วงนี้ปลาจะกินดีครับ สิลงไปนี่ บ่ทันได้พอโดนครับปึ้งปังปึ้งปัง แต่ว่ามื้อนี้เรายังบ่ทันได้ได้ปลาตัวใหญ่เนาะ ลุ้นนำกันต่อครับช่วงเที่ยงๆ ไปหาแลงบัดเทื่อเราได้ปลาใหญ่เนาะ
มืดมาแล้วจ้า บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาแล้ว บ่เป็นหยังจ้าบ่ทันได้ตก ถึงตกเราก็มีหม้อง เซาฝนอยู่ <laughs> กระต๊อบน้อยเรา ลุ้นไปนำกันจ้า อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไปเลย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  นี่บ่
บ่รู้ว่าใหญ่หรือน้อย หมุนอย่างเดียว ปลาหยัง
มันเป็นเรื่องจันทร์บ่ หมุนเรื่อยๆหมุนเรื่อยๆอย่าหยุดอย่าหยุด
หลุดแล้วบ่
บ่หลุดบ่หลุดแล่นมา
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หลอกกับปิดบ่ได้
นอนกันนะครับพี่น้อง เอาแล่นเข้ามา
บ่แล่นดอกแต่ว่าก็ปิดบ่ได้แต่ก็แล่นหน่อยนึง
น้อยน้อยกว่าตัวแรกเนอะอยู่นะครับ สวยๆครับมาเรื่อยๆน้องแพ้ววัด
จ้า
<laughs> น้อยกว่าตัวแรกอยู่น้อยหนึ่ง มันครับ
อืม
ดูเลยน้องแพ้วไปเลย
โอ้
ไปเลย ไปเลยไปเลยอยู่เลยอยู่เลย นี่บ่ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
ปลาหยังนี่ ตกใจเบิด ปลาอีแตง
ไป สูง
โอ้ เอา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 แต่แม่ปลาใหญ่นี่หลุด
ขึ้นอีกมันอีก
ลุย
ปล่อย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  เงินปลายเงี้ยยันตกน้ำเราอยู่พี่น้อง
โอ้ย ทำไมปลาใหญ่ไปแล้วจ้ะ ปลาอีแป้งแล้วจ้ะ
เจ้าของมาปั่นสายถึง
อุ้ยปออันนี้
คักๆเลย
คันเป็นปลาใหญ่นี่อุ้ย
ไปอะไร กำลังเข่านะครับช่วงบ่าย
ถอดเสียแล้วพอดีฮ้อนมาสั่น
ใช่แล้วให้เขาลงไปดอก เฮ้ย ดูว่า น้องแมววัดเด็กเขากำลังนอนอยู่ ไหนน้องแมว
บ่รู้
แกงอ่ะ
ปลายังไม่รู้อ่ะ เอาอย่างเดียว
แกง ขึ้นอีกขึ้นอีก
โอ้ แปงจ้ามันมานจ้าช่วงบ่าย
มันครับ ก็เหมือนแห้งๆ ตอนนี้ก็เวลาบ่าย 3กว่าๆนะครับ ลุ้นนำกันไปอีกจักชั่วโมงเนาะครับพี่น้อง ลมบ่มีแล้วครับลมปล่อยๆเนาะวางหันลมมาแห้งๆช่วงบ่าย 2ครับ มื้อนี้ถือว่าปลากินดีเนาะครับคันบ่มีลมมาช่วงบ่าย 2บ่ายโมงเนี่ย ว่าเราได้วัดเบิดมื้อแล้วมื้อนี้ <laughs> ปลากินแต่เช้าเลยนะครับ แล้วลุ้นนำกันอีกจักชั่วโมงครับ ช่วงค่ำๆคันเที่ยมีปลาใหญ่เข้ามาเนาะ
แป้งใหญ่จ้าพี่ตุ้มขอไปบ้านไปเอารถจ้า มันมานช่วงค่ำจ้า พี่ตุ้มมาพอดี
แป้งไงไป
เป็นตัว
มันใช่ปะ
นั่นเนาะ โอ้หมดมาแล้ว ฝนใหญ่ด้วยนี่
เดี๋ยวเราจะเก็บไปเรื่อยๆเลยเนาะครับ ขั้นไหนกินเราก็เก็บไปนำเลย ค่ำมาแล้ว
ฝนใหญ่เลย
ได้เวลาพอสมควรแล้วนะครับ ฟ้าก็มืดมาแล้ว ผมก็เลยว่าจะเก็บของกลับบ้านเนาะครับ มื้อนี้เราก็ถือว่าหมานอยู่ครับปลากินแต่ช่วงเช้ากินมาตลอดเลยเนาะครับคันแม่นบ่มีลม เราก็คือสิได้วัด อยู่ตลอด <laughs> เดี๋ยวมาเบิ่งปลารวมนำกันครับมื้อนี้ นี่นะครับผลงานเฮา
อ๋อ
โอ้ถือว่าหมานอยู่ครับส่วนมากเฮาจะได้ปลาอีแปงเนาะครับหรือว่าปลากระมังเนาะ แถวบ้านผมเรียกปลาอีแปงเนาะครับ แล้วก็ปลาตะเพียนหางแดงครับก็ปลานวลจันทร์ตัวหนึ่ง
จ้ะ
อีกตัวหนึ่ง
อีกตัวหนึ่งพี่ตุ่มปล่อยแล้วจ้าพ่อพระ
อีกตัวหนึ่งผมว่าจะเอาใส่กระชังมาสั่นครับพี่น้องผมโยนเข้าไป พันจังหวะมันบ่หวิดก็เลยหล่นลงน้ำซ้ำครับ
บ่เป็นหยังจ้าได้บ้างปล่อยบ้างเนาะ
บ่เป็นหยังเนาะครับ ได้ไปนำปล่อยไปนำ
จ้า
ตัวที่น้องแพ้ววัดขึ้นมาแหละครับ
จ้า
น้อยกว่านี้จักหน่อย
บ่เป็นหยังเรายังได้ปลากลับบ้านอยู่
มื้อนี้ก็ถือว่าหมานอยู่ครับ
จ้า
แต่ว่าเราบ่ได้ปลาใหญ่เนาะแต่ว่าเราก็ยังได้ปลากะละมัง หรือปลาอีแปงเนาะครับ
ปลาน้อยรวมกันหลายตัวก็ส่ำปลาใหญ่ล่ะ
หลายอยู่เนาะครับก็เกือบ2โลพุ่นละ2โลถึงฮอด3โลพุ่นละเนาะครับ
หนักเติบอยู่
ตั้งแต่ปลานวลจันทร์นี่ก็ผมว่า ใส่เครื่องโลพุ่นละครับจากน้ำหนักที่ผมเคยจับเนาะ ถือว่าหมานอยู่ครับไว้โอกาสดีๆ ผมจะมาแก้มือให้พี่น้องเบิ่งใหม่เนาะครับ เดี๋ยวมาลุ้นนำกันมาม่วนนำกัน <laughs> มื้อนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามและให้กำลังใจตุ้มกับน้องแพรวมาตลอด เสียงอาจจะเพี้ยนๆนะครับ <laughs> เจ็บคอเนาะ <laughs> บ่สำบายปานใดแต่ว่าใจรักครับพี่น้อง
บ่สบาย
มาสิดเบ็ดคือเก่าคุ้มน้องแพรวมา <laughs> อยากมา มื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า บ้านเฮา โจ อุ้ย ตื่น ตื่นปลา
กลับบ้านบ่ลูกปะ
กลับบ้านเฮาแล้ว กลับบ้านเฮาไป ไป ขึ้นไปลูก ขึ้นไป โอ้ย เสือนอนหาวนอนงับๆ อยู่
นอนเป็นบิดเกียด
นอนเบิดมื้อจ้า ผู้จัดการมาคุมงาน
คุมงานหรือมานอน
<laughs>